ถ้าฉันท้องขึ้นมา จะให้ฉันเอาออกไหม
ไปโรงพยาบาล
คุณทาราไม่ได้ตั้งครรภ์ประจำเดือนมาช้าเกิดจากการขาดสารอาหารเรื้อรังปกติคงกินข้าวไม่เป็นเวลาทำให้กระเพาะอักเสบรุนแรงถึงคลื่นไส้ค่ะ
โตขนาดนี้แล้ว ยังไม่รู้จักกินข้าว
ให้น้ำเกลือก่อนต่อไปต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
ถ้าเธอไม่สบายอีก ให้บอกฉันทันทีนะ
แล้วถ้า ฉันหมายถึงถ้าเกิดฉันท้องจริงๆคุณจะให้ฉันเอาเด็กออกไหม
งั้น เธอต้องรอให้เขาเกิดมาก่อนนะ ถ้าทำผิด ถึงจะตีได้ พอแล้วจะไม่ให้เธอท้องหรอกเธอตั้งใจเรียนนะฮะ
หืม อัคนีทำไมมาที่นี่ล่ะ
แม่
แล้วคนนี้คือ
เออเออ
คุณดุจดาวครับเธอคนนี้คือ หลานสาวห่างๆของผมเรียนที่มหาลัยดารารัตน์ ผมมาหาหมอเป็นเพื่อนเธอขอบคุณท่านประธานเห็นใจลูกน้องถึงได้มา
สวัสดีค่ะคุณดุจดาว
เป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาดีนะดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดู
หลานสาวคนนี้ของผมช่วงนี้เจอปัญหาหน่อยดีที่ท่านประธานดูแล
เลขาวิษณุอยู่วรเวกมา5 ปีอัคนีถือว่าคุณเป็นคนในครอบครัวนะครอบครัวคุณมีเรื่องก็ต้องดูแลเป็นเรื่องธรรมดา
ขอบคุณท่านประธานและคุณนาย
เลขาวิษณุไปจองห้องที่ชมจันทร์เถอะ ฉันจะเลี้ยงข้าวคุณกับหลานสาวหน่อย
ไม่รบกวนคุณดุจดาวค่ะฉันต้องกลับมาหาลัย
ไปกันเถอะ ฉันหิวแล้ว
ทาราเธอผอมเกินไปนะต้องกินเยอะๆบำรุงร่างกายหน่อย
ขอบคุณค่ะ
พวกเราไม่ได้สั่งเมนูนี้นะ
ผมสั่งเองครับ
ลูกสั่งไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ผมอยากกินตอนนี้ไม่อยากแล้ว เธอกินเถอะอย่าเสียเปล่า
ทารา อัคนีเป็นแบบนี้แหละเขาชอบสั่งอาหารเยอะสั่งแล้วก็ไม่กินแต่ถ้าเธอไม่ชอบกินก็วางไว้เถอะไม่ต้องเกรงใจนะ
เธอต้องกินให้หมด ห้ามทิ้งเด็ดขาด
นี่ วันนี้ลูกเป็นอะไรไป
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณท่านประธาน
เลขาวิษณุทาราเป็นคนสวยแบบนี้เธอมีแฟนหรือยังเนี่ย
แม่ อย่าพูดไร้สาระสิ
ฮึ ฉันยังไม่ได้ว่าแกเลย แกก็โตขนาดนี้ไม่น่าให้เป็นห่วงเลย
หมายความว่ายังไง
หมายความว่ายังไงเหรอครั้งที่แล้วที่แกไปบรรยายที่ดารารัฐถูกนักข่าวถ่ายรูปแม่เห็นรอยข่วนบนคอแกด้วยฮึดีนะที่แม่สั่งเก็บข่าวทันไม่อย่างนั้นชื่อเสียงของขวัญตาคงจะเสียหายหมด
มีรอยข่วนจริงด้วยแต่ไม่ใช่เพราะขวัญตา เป็นเพราะผมเอง เลี้ยงแมวป่าไว้ตัวหนึ่ง
เออ คุณดุจดาว ฉันกินเสร็จแล้วและฉันยังมีเรียนต่อฉันขอตัวก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ อุ๊ยลืม
แม่ครับผมขอตัวก่อน
อ้าว
กินให้อร่อยนะครับ
ไปกันหมดเลย อ๋อ
อ่ะ
เลขาวิษณุ
อืม
เรากินกันเถอะ
ครับผม
เชิญ
อืม <laughs>
ไม่ต้องมาส่งฉัน ฉันกลับเองได้ค่ะ
มีคนลืมหรือเปล่าใครที่ทิ้งรอยข่วนไว้บนคอฉัน
จะไปรู้ได้ไง
ทำไม ไม่อยากรับเลย
เรื่องมันตั้งนานแล้วฉันจำไม่ได้หรอก
ฉันจะช่วยเธอทบทวนความจำระหว่างทางกลับบ้าน
คุณ
ไปกันเถอะ
เฮ้ยทาราสารภาพมาซะเมื่อวานเธอขึ้นรถประธานอัคนีได้ยังไง
เพราะลูกพี่ลูกน้องห่างๆของฉัน เป็นเลขาให้ประธานอัคนี พวกเขาจะไปกินข้าวก็เลยพาฉันไปด้วย
งั้นขอสัมภาษณ์หน่อยคนรวยล้นฟ้าอย่างเขาปกติกินข้าวที่ไหน
ร้านอาหารร้านนั้นเหมือนจะชื่อ ร้านชมจันทร์นะ
ร้านชมจันทร์เหรอ
อืม
ฉันเคยได้ยินชื่อนะไม่ใช่แค่แพงแถมยังจองยากอีกด้วยอาหารไม่กี่อย่างก็ราคาเป็นพันแล้วอ่ะ
แพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว ลูกพี่ลูกน้องเธอดีจังอ่ะ เอ๊ะจริงสิร้านเมคาไลขาดคนเธอไปทำไหมผู้หญิงห้องข้างๆไม่สบายกำลังหาคนไปแทนน่ะ
ได้สิเธอบอกเขาเลยฉันไปแทนเอง
หนูขวัญตา มากันแล้วเหรอ นั่งสิ ทาราทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
เออ คุณดุจดาวหนูมาทำงานพิเศษค่ะ
เด็กคนนี้คือ
อ๋อเด็กคนนี้เหรอเป็นหลานสาวห่างๆของวิษณุตอนที่เราเจอกันครั้งแรกฉันรู้สึกถูกชะตาเด็กคนนี้น่ารักน่าเอ็นดูนะ คุณป้าดุดดาวไม่ใช่แค่คุณป้านะทาราคนนี้มีคนชอบเยอะแยะเลยล่ะค่ะอ้าวขวัญตาก็รู้จักทาราเหรอครั้งที่แล้วคุณพาคินพาทารามางานปาร์ตี้คุณพาคินดูแลเธอเหมือนไข่ในหินเลยไม่ยอมให้ชนแก้วกับหนูแล้วทาราทำท่าน่าสงสารจนพี่อัคนีตำหนิหนูว่าไม่รู้จักกาลเทศะ
อะไรนะนี่พ่ออัคนีถึงกับตำหนิลูกเพราะยายเด็กนี่อย่างนั้นเหรอ
คุณขวัญตาคุณเข้าใจผิดค่ะ
พอแล้วเธอออกไปได้เราไม่ต้องการเธอแล้ว
ค่ะ
พนักงาน รินชาให้ฉัน
<laughs> พี่อัคนีมาแล้วเหรออัคนีมานี่เร็วนั่งข้างๆขวัญตา
อัคนีมาได้จังหวะน้ากับแม่เธอปรึกษาเรื่องวันมั่นเสร็จแล้วกำหนดวันคือสิ้นเดือนหน้า
ใช่แล้วอัคนีช่วงนี้แกต้องสละเวลามาอยู่กับขวัญตาให้มากๆนะ ชาของฉันเย็นแล้วเทมาใหม่สิ
ได้ค่ะ
ฮะ
ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เกือบลวกฉันแล้ว
เป็นอะไรไหม
อัคนีเดี๋ยวแม่ให้เลขารับเธอไปโรงพยาบาลเอง
ไม่เป็นไร ผมพาไปเอง
ฮะ พี่อัคนีขวัญตาอย่าไปถือสาเลยทาราเป็นหลานของเลขาวิษณุอัคนีเห็นกันหน้าเลขาวิษณุถึงได้เมตตาเธอ
แต่ก็ไม่ควรจะไปแบบนี้สิถ้าคนอื่นมาเห็นเข้าจะว่ายังไง
นางทาราอย่างเธอน่ะกล้าดียังไงมาแข่งกับฉัน
เป็นไงบ้าง
ไม่เจ็บ
ไปโรงพยาบาลเถอะ
ไม่ต้องฉันไม่ไป อัคนีจะทำอะไรปล่อยฉันลงนะ
ไม่ไปโรงพยาบาลงั้นก็กลับบ้าน เอามือมา เธอเจ็บเหรอ ดีขึ้นไหม
อัคนี คุณกับคุณขวัญตาจะมั่นกันแล้ว ความสัมพันธ์ของเราควรจบลงได้หรือยัง
ฉันกับเขา แต่งงานเพื่อธุรกิจ เป็นเพื่อนยังไม่ได้เลย
แล้วกับฉันล่ะ คุณชอบฉันไหม หรือว่าคุณ แค่ชอบร่างกายฉัน
ฉันชอบร่างกายเธอไม่ดีตรงไหน
คุณทุเรศ
จูบฉันสิ
ไม่เอา
ถ้าเธอจูบฉัน คืนนี้ฉันจะไม่กวนเธอ
นี่คุณ
จูบมาตั้งหลายครั้ง ยังจูบไม่เป็นอีก ต้องจูบแบบนี้สิ
<laughs> คุณขวัญตากำลังจะมั่นแล้วทำไมถึงนึกอยากนัดผม
ได้ยินว่าก่อนหน้านี้คนถูกทาราตีหัว เป็นเรื่องตลกของคนทั้งศรีนคร
นังสารเลวนั่นผมจะจัดการมันสักวัน
ฉันกำลังจะมั่นกับอัคนีนางนั่นก็จะหมดที่พึ่ง โอกาสดีๆแบบนี้คุณจะปล่อยไปเหรอ
คุณขวัญตาที่คุณพูดนี่หมายถึง
ตอนบ่าย 3พรุ่งนี้สตูดิโอออกแบบนาที เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
คุณทาราคนสัมภาษณ์กำลังมารอก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณขวัญตา
ฮ่า เดี๋ยวนี้เรซูเม่แบบนี้สมัครเป็นนักออกแบบได้เหรอ
คุณขวัญตา ฉันเรียนจบสาขาออกแบบเพิ่งจบปีนี้ช่วงที่เรียนได้รับรางวัลจากการออกแบบหลายครั้ง
ขยะเน่าแบบเธอ กล้าเรียกตัวเองว่านักออกแบบเหรอ
คุณขวัญตาการสัมภาษณ์คือการเลือกกันและกัน คุณขวัญตาไม่ชอบผลงานฉันฉันคิดว่าบริษัทคุณก็ไม่ตรงกับที่ฉันคิด
งั้นก็ไม่มีอะไรจะพูด
วันนี้คุณตั้งใจให้ฉันมาแค่มาเยาะเย้ยฉันเหรอ
ใช่ เธอก็ไม่โง่นี่
ถ้าอย่างนั้นฉันไม่รบกวนคุณแล้วล่ะ
มันกำลังลงไปขั้นต่อไปรู้นะว่าต้องทำอะไร อย่างเธอน่ะเหรอ กล้าดียังไงมาแย่งอัคนี ถ้าเขารู้ว่าเธอโดนคนอื่นเล่นจนเละ
เอาตัวไปแล้วไปแล้วไป เฮ้ย
ฉันไม่สนว่าพวกคุณจะเล่นอะไรถ่ายรูปถ่ายคลิปไว้เยอะๆแล้วกันยิ่งคลิปเร้าใจยิ่งดี
รับรองว่าถูกใจแน่ นี่แกสองคนไปเฝ้าข้างนอกรอฉันเล่นเสร็จฉันจะให้แกสนุกต่อ
ครับลูกพี่
นี่ตื่นได้แล้วตื่นแล้วยิ่งเร้าใจนะ ไงทาราเจอกันอีกแล้วนะ
ไอ้บ้าเจดถ้าแกทำอะไรฉัน อัคนีไม่ปล่อยแกแน่
อัคนีแกคิดว่าตัวเองเป็นแฟนอัคนีจริงเหรอ แกก็แค่ของเล่นที่เขาเบื่อแล้วเขี่ยทิ้ง อัคนีกำลังยุ่งกับการแต่งงานจะมีเวลามาสนแกเหรอ วันนี้ฉันจะทำให้แกสนุกเองเฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยฉัน
เฮ้ย
ปล่อยฉัน
เฮ้ย ไอ้ ไอ้ ยังตัวนี้เฮ้ยอยู่นิ่งๆสิ เฮ้ยเฮ้ยเฉยๆไว้ อยู่นิ่งๆได้ไหมเดี๋ยวจะเล่นได้ถึงตายเลย
ฮัลโหล
พิกัดโทรศัพท์คุณธาราแปลกๆครับ พิกัดอยู่ในโรงแรมยุวเรศ
นายพาคนไปก่อน ฉันจะรีบไป